สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ Peemai เองค่ะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ วันที่อัดคลิปเป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม ซึ่ง Peemai จะมาบอกกติกาในการเล่นเกมรับของขวัญปีใหม่กันนะคะ ซึ่งเพราะว่า Peemai มีของรางวัลอยู่ จำนวนจำกัด แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รับ ถึงแม้ว่า ของทุกอย่างที่ Peemai จะให้ไปเนี่ย มันไม่ได้มีมูลค่าแพงอะไรมากนัก แต่ว่าคือยังไง คิดว่าเป็นน้ำใจจาก Peemai แล้วกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เอ่อเข้ามาติดตามกัน แล้วก็คอยอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ จะเก้าเดือนแล้วสำหรับเพจที่ตั้งขึ้นมา แล้วก็ถึงแม้จะมีคนเข้ามากดไลค์เข้ามาดูวันละคนสองคนสามคน มียอดเอ่อคนเข้ามาติดตามเพิ่มขึ้น นิดหน่อย แต่ว่า Peemai ก็ดีใจมากนะคะสำหรับทุกคนเลยที่ตั้งใจติดตามจริงๆ แล้วก็ สำหรับวันปีใหม่นี้นะคะ Peemai ก็คือเป็นเนื่องในวันเกิดของ Peemai เองด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะตอบแทนเพื่อนๆ ด้วยการให้ของขวัญปีใหม่ แต่ว่ามันมีของน้อยชิ้นมากนะคะ อย่างที่บอกไปว่าถึงราคามันจะไม่ได้แบบเยอะอะไรมากนะ แต่ว่าก็ตั้งใจให้ มาดูกติกากันเลยนะ ก็ สำหรับของของรางวัลที่ Peemai มีนะคะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากดูคลิปนี้เสร็จเนาะ เข้ามาเม้นอะไรก็ได้ค่ะ ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปจะเป็น Happy New Year สุขสันต์นู่นนี่นั่น จะ Say Hello จะอวยพรวันเกิดปีใหม่ก็ได้ หรือว่าจะอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยก็ เม้นลงมาข้างใต้คลิป แล้วพรุ่งนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ประมาณช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงวันของที่นี่ ก็คือน่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายสี่โมงของของที่ไทยนะคะ Peemai ก็จะเอารายชื่อทั้งหมดที่เพื่อนๆเนี่ยเม้นลงมาข้างล่างเนี่ยเอาไปปริ้นใส่กระดาษนะคะ แล้วก็ Peemai จะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งในการจับฉลากกันว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีได้ไปนะคะ ซึ่งของรางวัลนะที่ Peemai มีก็ แต่เป็นอันนี้หนึ่งชิ้น นะคะ เป็นช็อกโกแลตโกริบ้าค่ะนะของเบลเยียม น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยซีลอย่างดีด้วยนะซีลนะคะ หอม หนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้สำหรับรางวัลที่หนึ่งเนาะ รางวัลที่สองนะคะ เป็นอายไลเนอร์ ซึ่งอายไลเนอร์ตัวนี้เนี่ย Peemai ชอบมาก ก็เลยว่าเอออยากจะเอามาแจกให้เพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ฝากพี่แป้งซื้อไปแล้วนะคะ พี่แป้งมีบินไปอินชอน บินไปเกาหลี ส่วน Peemai เนี่ยเดือนนี้ไม่มีบินไป แล้วก็ทีแรกว่าเออตอนไปมะนิลาก็ว่าจะซื้ออะไรมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบเออคิดว่าเพื่อนๆคงไม่อยากได้อะไรเงี้ย ก็เลยเอ่อเลือกสกินฟู้ดแทนนะคะ เป็นอายไลเนอร์ เป็นอัลมอนด์ตัวนี้ นะก็สำหรับตัวนี้มีอยู่ห้ารางวัลด้วยกันนะคะห้ารางวัลนะ ต่อไปเป็น tint ค่ะ อันนี้ tint Peemai ใช้เองนะ ก็ เออมันจะแหว่งไปหน่อย แต่ว่าของจริงเนี่ย พี่แป้งกำลังจะไปซื้อให้อยู่ <laughs> นะคะสำหรับ tint นะ Peemai ก็มีให้ทั้งหมดห้ารางวัลเช่นกันนะคะ ก็เป็นเท่าไหร่ละ สิบเอ็ด รางวัลละ แล้วก็มาเป็นมาสก์หน้านะคะ มาสก์หน้าเป็นคละสีกันไป มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าทั้งหมด ห้า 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 สิบห้า สิบหก สิบหก ชิ้น นะ ก็ Peemai ตั้งใจให้เพื่อนๆจริงๆ แต่ว่าคือคงจะให้ทุกคนไม่ได้ เพราะว่ามัน จะเป็นพันคนแล้วอะไรเงี้ย ก็ เอ่อ ยังไงก็เข้ามาร่วมเล่นเกมกันละกันเนาะ แล้วก็ Peemai จะจับฉลากในวันพรุ่งนี้นะคะ นับตั้งแต่เวลานี้ไปก็มีเวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงอะ เอ่อ เกือบสามสิบชั่วโมงนะคะ หลังจากคลิปนี้โพสต์ไปก็ยังไงเพื่อนๆก็เข้ามาเมนไว้ใต้คลิปนะคะ ที่แรก Peemai ว่าจะเล่นเกมนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางทีเล่นเกมบางคนก็แบบว่า ต้องเดานู่นนี่นั่นใช่ไหมก็แบบน่าสงสารเอางี้ดีกว่าเอาดวงมาวัดกัน Peemai นี้ใครดวงดีกว่ากันก็ได้รับไปเลยนะคะสำหรับไอ้ช็อกโกแลต Peemai ห่วงมากเลย เพราะว่าถ้าส่งไปรษณีย์ไปไม่รู้มันจะละลายหรือเปล่า แต่ยังไงก็ดีกว่า ไม่ได้ให้อะเนาะก็ถ้าส่ง อี เอ็ม เอส มันไม่น่าจะ ละลายเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ซีลอยู่ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยว Peemai ก็จะส่งให้ถึงมือ แล้วก็ของจะถึงไทยประมาณกลางเดือนมกรานะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่ได้สามารถส่งให้ช่วงปีใหม่นี้ได้ เพราะว่า Peemai ไม่ได้กลับไทยนะ แล้วก็ เอ่อน้องสาว Peemai นะคะ มาจะมาหาที่สิงคโปร์ แล้วก็จะมาที่โดฮาด้วย ซึ่งหลังจากที่มาที่โดฮาเนี่ยเดี๋ยว Peemai จะฝากของทั้งหมดเนี่ยกลับไป แล้วก็เอารายชื่อทั้งอะไรทุกอย่างให้น้องกลับไปส่งให้นะคะ ยังไงก็ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนใน การติดตาม Peemai พาบินมาตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ Peemai ตลอด แล้วก็ขอให้ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนคิดอะไรสมปรารถนาในทุกเรื่องเลยนะคะ ก็ปีใหม่หน้า สิ่งดีๆก็จะเข้ามาถึงตัว ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกๆอย่าง ที่คุณ ส่งให้ Peemai มาย้อนกลับไปหาตัวคุณเองหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ยังไงบ๊ายบาย อย่าลืมเล่นสนุก เอ้ย ร่วมเล่นสนุกกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ Peemai จะมาจับฉลากรายชื่อผู้โชคดีสำหรับ สิบหก ไอเทมนี้กัน โอเค บ๊ายบาย